ครับผมช่วงต่อไปครับเพื่อนผมครับผู้ชายคนนี้ที่ทุกท่าน ฟังแล้วอึ้งทึ่งเสียวแน่นอนครับอรายการเขาก็พูดซะด้วย พบกับนักร้องเสียงสวรรค์ครับไรอันกาจบัณฑิตครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ รักในเพลงลูกทุ่ง จะอยู่ในกรุงอยู่นาหรือป่าเขา จะอยู่ตึกสูงริมทางในทุกลำนาว มีเสียงเพลงขับขานเบิกบานทั้งดงหรือว่าตรงเศร้า เป็นท่วงทำนองที่คล้องจองใจเรา เป็นเรื่องราวที่เขากับเราดังเงา เพลงคลายเหงาให้ชีวิตมีหวัง เด็กกะ หลวงเคย ร้องให้ฟังสักครั้ง อันนี้คือสำเนียงที่ทรงพลังเสียงเตือนที่เปรียบประดังจิตวิญญาณบ้านนา เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดที่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหาให้คนที่จากลา บ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องร้องเมื่อไรนึกใจอยู่ไกลติดดินกินคนชื่นใจในทุกวันคืน ขอบคุณครับ ลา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  ชีวิตของคนลูกทุ่ง แม่เก็บผักบุ้งริมนาพ่อผ่าฟืนลุงซ่อมรถไถพี่ชายขับรถกลางคืน มีเสียงเพลงอยู่ทุกคน ปลุกคนสู้งานให้ลืมตาตื่นถึงแดดมันแรงหรือฟ้าจะร้องเชิญเยือน เหนื่อยหนักแค่ไหนถึงล้มก็ยังยืนแค่อยากกลาง เมื่อยินเพลงในกลองยาว บทเพลงทุกอย่างข้างกัน ความคืนหลังที่เคยเหงาปลอบใจ พ้นคลายความเศร้าที่ฟังมาแต่วัยเยาว์ฉันรักเพลงลูกทุ่ง หากระเป๋าไม่เจอ ขอบคุณครับ เป็นเสียงเพลงบอกลา เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดที่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปความถึงความห่วงหา ที่คนที่จากลา บ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องร้องอะไรเหมือนใจอยู่ไกลติดดินยิ่งคนชื่นใจในทุกวันคืน เป็นเพลงที่ร้องร้องอะไรเหมือนใจอยู่ไกลติดดินยิ่งคนชื่นใจ ฉันรักเพลงลูกทุ่ง ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนด้วยฮะขอบคุณครับ นะครับ โอ้ย เห็นแล้วมีแต่วัยรุ่น มีแต่รุ่นเดียวกันทั้งนั้น ยี่สิบนิด
รุ่นไหนลูกรุ่นแย้ม
ๆมีแต่รุ่นอะไรนะ
แย้มฝาลง
แง้มฝาโลงอย่าถึงขั้นนั้น ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมาลัยด้วยนะฮะ ขอบคุณมากครับอีกสักเพลงแล้วกันครับวันนี้มางานแม่สุขอร้องเพลงแม่สุสักนิดนึงกับเพลงคอยพี่ที่โนนไทย ขอบคุณครับ ขอบคุณฮะ ใครมาจากโนนไทยมั้ง ฮะ จริงเหรอใช่หรือเปล่า ขอบคุณครับขอบคุณครับมาเลยจ้ะคอยพี่ที่โนนไทย สองเพลงนะฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มาลักคอยถ่ายเด้อ
ดูทั่วหัวใจไม่รู้จะอายคนบ้านกันเอง ให้รอจนเซ็งไม่โทรไม่ไลน์ไม่ข่าว อำเภอโนนไทยไม่ไกลไม่ไกลไม่ดี ลองดาไปตั้งแต่โนนโควิดสิบเก้า เงียบหายไม่กล้าโคราชตะวันตกดิน ไรอันญาติแม่เล็กนะลูกพี่สาวแม่เล็ก ที่ข้ามลงพยาไป เอาแฟนหา กราบแม่ย่าโมโปรดช่วยดลใจให้ติดตามโคราช จับมือแม่ก่อนลูก น้องสาวแม่เล็กน้องสาวแม่เล็ก ได้ดี มีแต่ ใช่อยากจะที่ชายนอนไทยบ้านแม่เมืองพ่อ ที่ให้น้องรอหรือพี่มดรักก็บอกกันเมืองมาไร ข้าวใหม่ปลามันลมหนาวเคยนั่งอุ่นอิงพิงไฟ วันมารับรอยเคยสัญญาใจ คำหาที่ลืมละนี้ ส่งข่าวดังเดินเนวิเกเตอร์นำทางหัวใจ ที่ความเดียวได้ก็กินใจไว้ไม่มี ห้องคำว่ารอคือก่อนความหอทุกเมื่อคิดถึงทุกทีที่ตำส้มตำโคราชบ้านเอ รับวัน วันที่กลับเมืองโนนไทย ขอบคุณครับ โนนไทยของแท้เลยนะของแท้ของจริงเนี่ยครับ ขอบคุณครับ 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 กองเชียร์ดีมากฮะ ให้แม่ช่วยถือไหมยังไหวอยู่ไหม ใช่อยากจะที่ชายนอนไทยบ้านแม่เมืองพ่อ ที่ให้น้องรอหรือพี่มัดรักก็บอกกันเมืองบาไร ข้าวใหม่ปลามันลมหนาวไปนั่งอุ่นอิงพิงไฟ วันมาลักรอยเคยสัญญาใจ คำหาที่ลืมละลี ส่งข่าวดังเดินเนวิเกเตอร์นำทางหัวใจ ที่ความเดียวได้ก็กินใจไว้ให้มี ห้องคำว่ารอคือก่อนความพอทุกเมื่อคิดถึงทุกทีที่ตำส้มตำโคราชบ้านเอ รับวัน วันที่กลับเมือง ไทย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวขึ้นมา เดี๋ยวขึ้นมาร้องเพลงรวมอีกรอบหนึ่งนะขอลงไปเก็บมาลัยก่อนนะฮะขอบคุณครับขอบคุณทุกคนฮะ ขอบคุณครับ ฮะเก็บให้หมดก่อนเหรอโอ้ยหนูก็ไม่ใช่คนโลภขนาดนั้นเอามาครับมา ขอบคุณครับ หนูก็ไม่ใช่คนโลภคนอะไรอ่ะขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ่า ขอบคุณครับ แม่หนูก็ไม่ได้เป็นคนโลภคนอะไรนะแต่ก็เอามาเอามาครับได้เลยขอบคุณครับ ไม่โลภไม่โลภครับขอบคุณทุกคนไปเดี๋ยวขอเก็บมาลัยก่อนนะฮะ ร่วงไปแล้วขยันร่วงเลย
โอ้ยแม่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  เดี๋ยวเราจะไปด้วยกันนะคะแม่แหม่ม ออกได้ไหมคะ
สนุกไหมครับ อ่า ความสนุกยังไม่หยุดเพียงเท่านี้นะครับ